สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำร่มชูชีพนะคะทุกคน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างแรกนะคะก็ให้เราเนี่ยมาอยู่ที่สูงๆก่อน มันจะเป็นแบบมุมสูงๆเนาะตรงไหนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำเสร็จเราจะได้แบบลองกระโดดลงมานะคะทุกคน แล้วก็กดไปที่เมนูค่ะ แล้วก็ Item Edit ตามด้วย ไอเทมด้านล่างนะคะ แล้วก็กดมาที่โหมดตรงนี้นะคะทุกคน มันก็จะเป็นห่วงยางเนาะ มันขึ้นมาอันเดียวเลยอะก็กดไปเลย มันจะเป็นห่วงยางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เอามันสูงขึ้นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราขยายให้มันไกลๆหน่อย จะได้เห็นนะคะ แล้วก็ปรับให้มันแบบดูแบบป่องๆอ้วนๆหน่อย อ้วนๆสูงๆขึ้นนะคะทุกคน ปรับยังไงก็ได้นะคะ แล้วก็ปรับให้มันแบบพอดีกับมือนะคะทุกคน ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะแบบพอดีมือนะคะ เดี๋ยวเราขยายให้ไปเรื่อยๆนะ แบบร่มชูชีพเนี่ยอยากจะได้แบบไหนก็แล้วแต่เลย ของเราเนี่ยจะแบบเป็นแนวแบบว่าอ้วนๆหน่อย แต่มันก็แบบไอเนี่ยเขาเรียกว่าคือเราต้องทำให้มันแบบเป็นจากห่วงยางเนี่ยเอาขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวเราสรุปให้ฟังเลยก็คือ เอาห่วงยางเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะคะ แล้วก็กดให้มันแบบดูสูงขึ้นแบบไอ้นี่หน่อย หลังจากนั้นเราก็กดแมสนะคะ ทุกคนมาใส่แมสเลย พอเราใส่แมสเสร็จนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกลับหัวแบบนี้ คือขั้นตอนของแมสเนี่ยก็จะใช้แบบทำยากอยู่นะแบบเราต้องเอาแมสให้มันแบบตรงๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนแมสเนี่ยเราจะเอามาแบบติดไว้กับตรงห่วงยางนะคะ ทุกคนให้แบบดูเหมือนร่มชูชีพมากขึ้นนะคะ เราก็ทำยังไงก็ได้คือปรับตรงแมสเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้กว้างๆก่อนกว้างเท่ามือเราเลย หลังจากนั้นก็มาติดไว้กับมือเรานะ คือหลังจากนั้นก็ให้มันแบบปากมันแบบสูงๆขึ้นนะ ให้มันนูนขึ้นไปข้างบนนะคะ แบบนี้ติดเข้าไปข้างบนเลย ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปรับให้มันแบบพอดีกับมือนะคะ ให้มันสอดเข้าไปในมือแบบนี้เลย ถ้ามันเบี้ยวหรืออะไรก็กดให้มันแบบพอดีกับมือนะคะ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ คือเราว่ายากสุดก็คือตรงแมสอะแบบต้องมาแก้แมสให้มันตรงๆอย่างนี้ก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ ประมาณนี้ น่าจะได้แล้วมั้งประมาณนี้ แล้วก็ลองทำดูนะคะทุกคน มันก็จะได้แบบนี้นะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ ต้องแก้หน่อย มันยังต้องมีของอีกนิดนึงนะคะทุกคน อีกอันนึงเนี่ยแหละ หลังจากนั้นก็ทำประมาณนี้นะคะ พอเราทำเสร็จนะ ก็ให้เราเนี่ยมาตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกร่มมาอันนึงนะคะ มันจะเป็นร่มเนาะ อันนี้เลยเป็นร่มแบบนี้ แล้วก็กดให้มันเนี่ย เขาเรียกว่ายังไง กดให้มันเนี่ยเป็นแบบมุมแบบตรงๆนะคะ เดี๋ยวให้มันแบบตรงๆก่อน ปรับร่มให้มันตรงได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะทุกคน ปึ๊บ ร่มเนี่ยก็เราว่าร่มเนี่ยก็ไม่ได้ทำยากนะ เพราะแบบร่มมันทำง่ายๆอ่ะ คือแค่ปรับให้มันแบบตรงกับหัวเรา แล้วก็ไปวางไว้กับตรงร่มชูชีพ แค่นั้นก็เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม ก็ทำแค่นี้เลย หลังจากนั้นก็ไปเสียบไว้กับตรงนี้ค่ะทุกคน แบบนี้นะ คืออยากให้ร่มใหญ่กว่าชูชีพก็ได้นะ แต่ว่าเราจะให้มันแบบเล็กๆเท่ากันประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรากดให้มันนูนขึ้นก่อน แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคน น่ารักดี ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม คือสำหรับถ้าสมมุติว่าเราบินเมื่อไหร่เนี่ย เห็นไหมทุกคนมันจะมีแบบไฟของ jetpack โผล่มา เราก็จะทำการเอา jetpack ออกนะคะ เวลาบิน ก็คือกดเมนู และกด Item Edit นะคะ กดมาที่โหมดข้างล่างนะคะ โหมดอันที่2 หลังจากนั้นก็ให้เลื่อนลงค่ะ แล้วก็เอาติ๊กถูกอันแรกออกไปนะคะ เอาติ๊กถูกออกไป หลังจากนั้นก็ลองบินดูนะคะ จะสังเกตได้ว่า jetpack ก็จะหายไปแล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราขยายก่อน เดี๋ยวเราจะลองกระโดดให้ดูนะคะ เห็นไหมนี่ร่มชูชีพก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เวลากระโดดก็อาจจะมีเอียงๆหน่อยนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนทำร่มชูชีพประมาณนี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากให้สอนทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแป้งได้เลยนะคะทุกคน ถ้าทำได้ก็จะทำให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ